สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านวันนี้ก็ตรงกับวันอังคารที่สิบหกเดือนมกราคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับเราเจอกันเช่นเคยในช่วง สายๆแบบนี้นะครับวันนี้มีเรื่องราวที่น่าสนใจสองช่วงเวลาเช่นเดิมนะครับในช่วงแรกของรายการจะเป็นช่วงเจาะเศรษฐกิจว่ากันในเรื่องของ การส่งออกข้าวนะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตอนนี้ก็มีการตั้งเป้าหมายเป็น ปริมาณ เจ็ดล้านห้าแสนตันด้วยกันนะครับเกิดอะไรขึ้นอะไรเป็นปัจจัยเดี๋ยวพูดคุยกับคุณชูเกียรติโอภาสวงศ์นายกกิตติมศักดิ์สมาคมผู้ส่งออกข้าวไทยในช่วงเจาะเศรษฐกิจนะครับ ส่วนอีกช่วงนึงจะเป็นช่วงแหล่งทุนครับวันนี้เรื่องของธนาคารธนาคารเงาของจีน คืออะไรนะครับก็มีข่าวว่าล้มละลายครับหลังจากเป็นหนี้ท่วมเลยนะครับ สี่แสนหกหมื่น ล้านหยวนด้วยกันเกิดอะไรขึ้น พูดคุยกับคุณธัญลักษณ์วัชรชัยสุรพลรองกรรมการผู้จัดการบริษัทศูนย์วิจัยกสิกรไทยจำกัดนะครับในช่วงแหล่งทุนครับ ธนาคารออมสินนะครับได้ออกแคมเปญสลากออมสินชุดใหม่เพื่อมอบเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับคนไทย พร้อมกับร่วมเฉลิมฉลองในโอกาสที่ธนาคารออมสินจะครบรอบหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับโดยเป็นสลากออมสินพิเศษสองปีซึ่งจะมี สิทธิ์ที่จะถูกรางวัลมูลค่ารวมทั้งสิ้นถึงหนึ่งร้อยสิบเอ็ดล้านบาทด้วยกันนะครับ แบ่งออกเป็นรางวัลปกติซึ่งเป็นรางวัลที่หนึ่งนะครับซึ่งจะมีการ ออกรางวัล ตลอดอายุสลากจำนวนยี่สิบสี่ครั้งนะครับ ยี่สิบสี่เดือนแล้วก็มูลค่าสามสิบล้านบาทด้วยกันนะครับรางวัลต่อมาเป็นรางวัลพิเศษมูลค่าห้าสิบล้านบาทแล้วก็สุดท้ายนี่เป็นการเพิ่มรางวัลอีกจำนวนสามสิบเอ็ดรางวัลรางวัลละหนึ่งล้านบาทนะครับก็ทั้งหมดนี้จะมีการจับรางวัลกันวันที่ มีการออกรางวัลนะครับวันที่หนึ่งเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับสำหรับผู้ที่จะฝากสลากออมสินดังกล่าวนั้นสามารถฝากได้สองช่องทางด้วยกันนะครับก็แบ่งออกเป็นสลาก ประเภทที่เป็นใบสลากแบบเดิมหรือว่าเป็นสลากแบบดิจิทัลก็ได้นะครับถ้าเป็นสลากแบบเดิมเนี่ยต้องฝากระหว่างวันที่ยี่สิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับที่ธนาคารออมสินทุกสาขาทั่วประเทศ การฝากนั้นจะเปิดให้ฝากนะครับตั้งแต่หน่วยละหนึ่งร้อยบาทขึ้นไป โดยต้องฝากหนึ่งหน่วยขึ้นไปนะครับบุคคลธรรมดาเหมาะสำหรับบุคคลธรรมดาที่มีอายุตั้งแต่เจ็ดขวบหรือนิติบุคคลทุกประเภทก็ได้นะครับส่วนสลากอีกประเภทหนึ่งเป็นสลากดิจิทัลสามารถฝากผ่านแอปพลิเคชัน MyMo ได้เลยนะครับโดยการ เปิดรับฝากนั้นจะเปิดรับฝากหน่วยละหนึ่งร้อยบาทขั้นต่ำจำนวนสิบหน่วยนะครับแล้วก็รับฝากเฉพาะบุคคลธรรมดาที่มีอายุสิบห้าปีขึ้นไปเท่านั้นนะครับโดยทั้งสองประเภทนี้ไม่มีการจำกัดวงเงินฝาก สำหรับการออกรางวัลอย่างที่บอกไปคือออกไปที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับซึ่ง เมื่อ ซื้อสลากไปจนครบอายุสลากแล้วเนี่ยยังจะได้รับดอกเบี้ยอีกหน่วยละหนึ่งบาทยี่สิบสตางค์นะครับโดยที่ดอกเบี้ยและเงินรางวัลนั้นจะไม่ต้องเสียภาษีแต่อย่างใดนะครับสนใจก็ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมทางเว็บไซต์ของธนาคารออมสิน ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นะครับหรือจะสอบถามเพิ่มเติมก็ จี เอส บี Contact Center ก็ได้หมายเลขโทรศัพท์หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้านะครับ วันนี้รายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเราจะมอบกระเป๋าสะพายข้างหรืออาจจะเอาไปใช้คาดเอวก็ได้นะครับจากการท่าเรือแห่งประเทศไทย เพียงหนึ่งรางวัลเท่านั้นท่านผู้ฟังก็สามารถที่จะร่วมสนุกกับทางรายการด้วยการตอบคำถามแล้วส่งคำตอบของท่านกลับมานะครับจะเป็นรูปแบบของ Facebook Live ก็ได้หรือว่าจะเป็น YouTube ก็ได้นะครับ ใช้ชื่อว่าเก็บเบี้ยใต้ถุนร้าน เดี๋ยวทางรายการจะใช้ระบบการสุ่ม คัดเลือกผู้โชคดีนะครับส่วนจะเป็นใครเดี๋ยวทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับนอกจากนี้ครับทางรายการ ยังจะ มอบ ของขวัญพิเศษให้กับท่านผู้ชมที่ชมผ่านทาง Facebook นะครับแล้วก็มีการกดไลค์กดแชร์ในแต่ละเดือนด้วยนะครับแล้วก็ยังมีกิจกรรมให้คุณผู้ฟังได้ร่วมสนุกในเพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านได้อีกหนึ่งช่องทางเพียงแค่เข้าไปที่หน้าเพจแล้วก็ร่วมกิจกรรมตามกติกาที่กำหนดเอาไว้ในทุกสัปดาห์นะครับ มาถึงช่วงกิจกรรมประจำวันนี้ครับให้ข้อมูลกับคุณผู้ฟังก่อนเดี๋ยวคำถามตามมา ข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินนะครับ ร่วมส่งเสริมการออมกับเยาวชนที่ฝากเงินฝากเผื่อเรียก Kids Now นะครับสำหรับบุคคลธรรมดาที่มีอายุตั้งแต่เจ็ดขวบแต่ไม่เกินยี่สิบสองปีนะครับจะคิดดอกเบี้ยอยู่ที่ร้อยละศูนย์โดยให้ดอกเบี้ยนะครับร้อยละ ศูนย์จุดหกศูนย์ ต่อปีการเปิดบัญชีต้องเปิดขั้นต่ำจำนวนหนึ่งร้อยบาทนะครับตัวนี้ครั้งครับ ธนาคารออมสินนะครับร่วมส่งเสริมการออมกับเยาวชนด้วยผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นเงินฝากเผื่อเรียก Kids Now นะครับสำหรับบุคคลธรรมดาที่มีอายุตั้งแต่เจ็ดขวบแต่ไม่เกินยี่สิบสองปีนะครับโดยจะให้ดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ ศูนย์จุดหกศูนย์ ต่อปีการเปิดบัญชีต้องเปิดขั้นต่ำจำนวนหนึ่งร้อยบาทนะครับนี่เป็นข้อมูลส่วนคำถามครับถามคุณผู้ฟังว่า เงินฝากเผื่อเรียก Kids Now ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ทางการเงินของธนาคารออมสินที่ต้องการส่งเสริมการออมให้กับเยาวชนเนี่ยนะครับการเปิดบัญชีต้องเปิดขั้นต่ำจำนวนหนึ่งร้อยบาทโดยธนาคารจะให้ดอกเบี้ยอยู่ที่ร้อยละ ศูนย์จุดหกศูนย์ ต่อปีคำถามคือ ผู้ที่จะฝากได้เนี่ยต้องมีอายุเท่าไหร่นะครับส่งคำตอบมานะครับ Facebook Live หรือทาง YouTube ก็ได้นะครับช่องทางใดช่องทางหนึ่งพิมพ์คำว่าเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับสำหรับรายชื่อผู้โชคดีประจำวันที่สิบห้ามกราคมเมื่อวานนี้จากกรุงเทพมหานครขอแสดงความยินดีกับคุณกฤติยาคำสอนนะครับขอแสดงความยินดีด้วยเอาละครับช่วงนี้ครับช่วงเจาะเศรษฐกิจเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับคุณชูเกียรติโอภาสวงศ์นายกกิตติมศักดิ์สมาคมผู้ส่งออกข้าวไทยนะครับกับเรื่องราวของการส่งออกข้าวไทยในปีนี้ มีทิศทางจะเป็นอย่างไรต่อแต่อย่างที่บอกนะครับคือสถานการณ์มันผันผวนได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวคุยกับคุณชูเกียรตินะครับอยู่ในสายแล้วสวัสดีครับคุณชูเกียรติครับ
สวัสดีครับคุณธีรพัฒน์ครับก็ถือโอกาสสวัสดีสวัสดีปีใหม่ด้วย
ครับ สวัสดีปีใหม่ด้วยฮะมีกับเรื่องตื่นน่าตื่นเต้นเกิดขึ้นตามมาเลยคุณชูเกียรติ <laughs> ยังไงดีครับปีนี้เอาเอาแค่สามเดือนก่อนดีไหมฮะหรือยังไง
คือคือผมว่าสามเดือนแรกเนี่ยการส่งออกก็ยังน่าจะไปได้ดีนะ
ยังไปได้ดีนะอ้าว
นะครับเพราะว่าถ้าเราดูจากไอ้ตัวเลขที่มัน carry over มา
ฮ่าฮ่าฮ่า
นะครับการขอใบอนุญาตเนี่ย เอ่อผมดูเนี่ยอย่างแค่อาทิตย์แรกของเดือนมกราเนี่ย
ครับ
การขออนุญาตไปแล้วประมาณ เอ่อเกือบสามแสนตัน
อืม
นะครับ
อาทิตย์เดียวนะฮะ
สามแสนตันอาทิตย์เดียวเนี่ยนะถ้าเราคูณสี่เข้าไปก็น่าจะเป็นล้าน
อืม ฮะเดือนละล้านอืม
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใน quarter แรกเนี่ยคิดว่าการส่งออกยังน่าจะอยู่ที่ผมว่าอย่างน้อยๆก็ต้องแปดเก้าแสนตันต่อเดือนนะครับ
ครับ ครับ
เพราะมันจะมีออเดอร์ที่ ค้างคาอยู่
อ๋อ
นะฮะที่ส่งมอบไม่เสร็จเนี่ยเช่นอินโดนีเซียเนี่ย
ฮะ
ซึ่งส่งไปได้ถึง ปลายเดือนกุมภานะครับอันนี้ก็อันหนึ่งแล้วก็ได้ข่าวอีกว่าอินโดนีเซียอาจจะมีการเปิดประมูล อีกครั้งหนึ่ง
อืม
เร็วนี้นะครับอีกประมาณสักห้าแสนตันเนี่ยนะซึ่งซึ่งก็
ครับ
ก็ผมคิดว่าถ้าเปิดประมูลในช่วงนี้เนี่ย ก็ไทยก็อาจจะได้เปรียบนิดนึงนะครับเพราะว่าตอนนี้ข้าวเวียดนาม
อ๋อเราออกพอดีนี่ฮะใช่ไหมฮะอืม
ข้าวเวียดนามยังแพงอยู่
อ๋อครับครับ
นะครับเพราะว่าข้าวเวียดนามเนี่ยมันจะออกมาประมาณสักเดือนมีนา
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นก็ก็ก็น่าจะเป็นโอกาสที่ดีสำหรับไทยสำหรับตลาดอินโดนีเซียนะครับ
ฮะ
ซึ่งซึ่งก็เลยดูว่า quarter แรกของปีนี้เนี่ย ผมว่าการส่งออกก็น่าจะยังดีอยู่นะครับ
อืม
แต่พอไปถึง quarter ที่สองเนี่ยผมว่า
อ่านี่แหละ
อาจจะเริ่มรุนแรงขึ้นแหละ
ครับ
นะครับเพราะว่าถ้าเวียดนามเนี่ยเริ่มเข้านาปีเริ่มออกเนี่ยผมผมเชื่อได้เลยว่าเขาก็ต้องปรับราคาลดลงมา
อืม
แล้วก็เท่าที่ได้ยินได้ฟังก็เป็น crop ที่ดีไม่ได้ไม่ได้มีอะไรเสียหาย
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยการแข่งขันก็น่าจะรุนแรงขึ้นในช่วงไตรมาสสอง นะฮะแล้วก็อาจจะ carry ไปถึงไตรมาสสามซึ่งก็ต้องมานั่งลุ้นต่อว่า ในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ย นโยบายของอินเดียเนี่ย จะเป็นไงบ้าง
ครับ
ครับยังจะแบนต่อหรือว่ายกเลิกแบน ซึ่งตรงนี้เนี่ย ก็ไม่มีใครตอบได้นะครับว่าว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น
อืม
นะฮะแต่ว่ามันก็มี บางกระแสก็บอกว่าอาจจะมีความเป็นไปได้เพราะว่า หลังจากเลือกตั้งของอินเดียแล้วเนี่ยก็อาจจะเหมือนกับ โอเคปล่อยหน่อยนะครับให้ให้มีการส่งออกที่ดีขึ้นไม่งั้นเนี่ยข้าวมันจะล้นประเทศ
อืม
เนื่องจากว่า ผมคิดว่าผลผลิตเขาก็ก็ก็ไม่เหลวไม่ได้มีอะไรเสียหายเหมือนกัน
อืมครับ
นะครับก็เพราะฉะนั้นเนี่ยคงต้องลุ้นเป็นไตรมาสไตรมาสไปอะนะฮะไอ้เรื่องของ commodity เนี่ยต้องเป็นเรื่องที่มันละเอียดอ่อนมาก
มันคาดการณ์ทั้งปีลำบากนะฮะ
นะครับ ใช่ใช่มันทั้งทั้ง
อืม
นะฮะมันมันมีส่วนเกี่ยวข้องด้วยกันหมดเลยทั้งทั้งโลก
ฮะฮะ
นะครับไม่ว่าจะเป็นประเทศผู้ผลิต นะครับหรือว่าผู้บริโภคว่ายังต้องการข้าวขนาดไหน
ครับ
แล้วอาจจะรวมไปถึงตัว commodity ตัวอื่นอย่างเช่น
อ๋อ
สาลีบ้าง นะครับว่าอะไรเงี้ยว่ามันจะมีเอ่อเรื่องของผลผลิตเป็นไงมีผลกระทบยังไงบ้าง
อืม
นะครับไอ้ที่เรื่องของการปิดไอ้เอ่อเรื่องของทะเลแดงเนี้ย
ฮะ
ส่งผลทำให้เรื่องของงานโลจิสติกเนี่ยมันลำบากขึ้นยังไงในการขนส่งในเรื่องของพวก commodity ตัวอื่นอะไรต่างๆเนี่ยมัน factor มันเยอะมาก
อืม
นะครับแต่เราเอาดูเป็นสักไตรมาสหนึ่งก่อนแล้วกัน
รายไตรมาสไปอืมแต่ถ้าเกิดปัจจัยหลักๆเนี่ยนะฮะเอ่อปัจจัยในประเทศไม่ค่อยมีปัญหาอะไรใช่ไหมฮะมีแต่ปัจจัยต่างประเทศเท่านั้นเลยใช่ไหม
ไม่ ครับผมผมผมเชื่อว่าของเราเอง ผลผลิตก็น่าจะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะ
ครับ
นะครับ จากนาปีที่ผ่านมาเนี่ยก็ก็ดูเหมือนกับตัวผลผลิตเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรที่เสียหายเท่าไหร่
เอลนีโญทำอะไรไม่ได้เลยเลยฮะ
ไม่ได้ไม่ได้ทำอะไร
ไม่มีผลเลยฮะ
ไม่ไม่มีผลเลย
อ๋อครับครับ
นะครับ นะฮะแล้วก็ผมเข้าใจว่า ราคาของเราเนี่ยตอนนี้เนี่ยช่วงนี้เนี่ยเกษตรกรเนี่ยน่าจะพอใจมาก
ครับ
ครับข้าวขาวเนี่ยเกวียนหนึ่งเนี่ยอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพัน
อืม
บาทซึ่งถือว่าสูงมากปกติเนี่ยมันก็อยู่ เจ็ดแปดพัน
ครับ
อะไรเงี้ยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็คิดว่าเกษตรกรเนี่ย ก็น่าจะปลูกเพิ่ม นะครับเพราะว่ามันมันเป็นอะไรที่
อืม
สร้างรายได้ค่อนข้างดี
ฮะ
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย การปลูกในข้าวนาปรังนี่ผมเชื่อว่า น่าจะมีตัวผลผลิตออกมาเนี่ยค่อนข้างเยอะ
ครับ
นะครับ
ครับ
ซึ่งก็เป็นผลดีนะครับเพราะว่าในตลาดในในช่วงที่ตลาดตอนนี้เนี่ยมันมัน มีปัญหาในเรื่องของ เอ่อ supply พอสมควรเพราะว่าอินเดียแบนนะอินเดียนี่เป็นประเทศที่ส่งออกมากที่สุดในโลก
ใช่
นะฮะปีหนึ่งประมาณยี่สิบสองล้านตันเนี่ยแต่มาแบนเรื่องข้าวขาวเนี่ยข้าวขาวของอินเดียเนี่ยในส่วนหนึ่งเนี่ย ก็อยู่ประมาณสักประมาณ แปดถึงเก้า ล้านตันนะจากที่ส่งออกยี่สิบสองล้าน
อืม ฮะ
เพราะฉะนั้นแปดเก้าล้านตันที่หายไปเนี่ย นะครับก็มันก็คงต้องมาแชร์ไปถึงประเทศอื่นๆบ้างไม่มากก็น้อยนะ
ครับ
อันนี้ก็อยู่ขึ้นอยู่กับราคาด้วย นะครับถ้าถ้า
อืม
ราคาเราไม่แพงเกินไปเนี่ย ออเดอร์มันก็จะจะยิงมาที่เรามากขึ้นแต่ถ้าเราแพงเนี่ยออเดอร์ก็อาจจะน้อยลงเขาอาจจะไปหาปากีสถาน
ครับ
ที่อาจจะถูกกว่าหรือเวียดนามหรืออะไรก็ตาม
อืม บังคลาเทศ อืม
ใช่ ในเรื่องของนะฮะ ตัว supply นะฮะก็เป็นต้องจับตามองกันไปนะครับ
ครับ ครับถ้าถ้าเป็นตลาดของเราเนี่ยนะฮะตลาดเดิมๆอยู่นี่เอาอย่างนี้ดีกว่าคุณชูเกียรติฮะเดี๋ยวจะได้ไม่งงตลาดเดิมของเราเนี่ยยังพอได้อยู่ใช่ไหมฮะน่าจะไม่มีออเดอร์ออเดอร์เปลี่ยนแปลงอะไรใช่ไหมฮะ
ไม่น่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่
ไม่น่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงอืม
นะฮะยกยกเว้นเอ่ออย่างเช่นอย่างอย่าง
อินโด
ที่ที่ผ่านมาเนี่ยอินโดนีเซียเนี่ย
ฮะ
เอ่อ เชื่อไหมครับว่า เดือนเอ่อพูดถึงทั้งปีของปีหกห้าแล้วกัน
ครับครับ
อินโดเนี่ยซื้อจากไทยไปแค่ไม่ถึงหกหมื่นตัน
ปกตินะฮะปกติไม่เกินหกหมื่นอาตีว่าหกหมื่นกันนะ
ปกติ ครับปีที่ผ่านมาเนี่ยปีหกหกเนี่ย
ครับ
ซื้อไปล้านห้า
นี่ไอ้ตรงนี้ฮะไอ้ส่วนต่างตรงนี้
ครับนะครับก็งั้นก็ก็เป็นอะไรที่ที่เอ่อเอ่อเนี่ยพอที่จะ ประเมินได้ว่าว่านะฮะเอ่อ ตัวเลขส่งออกในปีที่แล้วที่มันเพิ่มขึ้นมาเนี่ยนะครับประมาณ
ครับ
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย คือคือปีที่แล้วเราเราเราน่าจะส่งออกได้ประมาณสัก แปดจุดแปด
อืม
นะครับ เอ่อเมื่อเทียบกับปีก่อนที่ เจ็ดจุดเจ็ด นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ก็ล้านกว่าตันที่เพิ่มมาเนี่ยก็ก็เห็น ดูเหมือนว่าอินโดนีเซียเป็นประเทศหลักนะครับเพราะว่าหลายๆประเทศเองอาจจะส่งออกเอ่อที่อาจจะซื้อข้าวเราน้อยลงอย่างเช่นอิรักเนี่ย
ครับ
ปีสอง สองหกหกห้า สองห้าหกห้าเนี่ยนะครับเอ่อซื้อเราประมาณล้านห้าแต่ปีที่แล้วเหลือแปดแสนอะไร
ล้านห้าอืม อืมโอ้โหลดเยอะเหมือนกันนะ
มันก็จะมีความครับ ก็ก็ยังถือว่าโชคดีของของไทยปีที่แล้วนะครับอินโดนีเซียเนี่ยมาซื้อเยอะ
ครับ
นะครับ แล้วก็มีหลายๆประเทศที่ที่ซื้อเพิ่มมากขึ้นในปีที่แล้วเช่นมาเลเซียเนี่ย นะฮะปกติเนี่ยซื้ออยู่ประมาณสักแสนสามหมื่นตันจากไทย
อืม
ปีที่แล้วเนี่ยเกือบสี่แสนอะไรเงี้ยนะครับฟิลิปปินส์ก็เช่นกันนะครับฟิลิปปินส์นี่ก็ปกติเนี่ยซื้อประมาณสักไม่ถึงสองแสนปีแล้วซื้อไป
ครับ
เกือบสี่สี่แสนตัน อะไรเงี้ยนะครับมันก็มีมีอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลานะครับจะถามว่าเรา cover ตลาดทั่วโลกหรือยัง เรา cover หมดแล้ว
อืม
เพียงแต่ว่า ในแต่ละปีเนี่ยคนซื้อคนนี้อาจจะซื้อมากมากขึ้น
ฮ่าฮ่า
คนนี้อาจจะซื้อน้อยลง นะครับแล้วแต่สถานการณ์ของเรื่องราคา นะฮะว่าเออมันเขาเขาจะสามารถสู้ราคาได้เท่าไหร่
ครับ
ยังไงประมาณนั้นนะครับแล้วก็มีซอสอื่นที่มันถูกกว่าเราไหม
อืม
อะไรเงี้ยนะครับอันนี้ก็จะเป็นเป็นประเด็นที่ที่ค่อนข้างสำคัญ
ครับ
นะครับคือ commodity เนี่ยเดี๋ยวนี้ต้องบอกว่าเชือดเฉือนกันด้วยราคาเป็นหลัก
อืม
นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเรื่องของคุณภาพเนี่ยเดี๋ยวนี้มันไม่หนีกันมากแล้ว
ไม่ต่างกันใช่ไหมอืม
ไม่มันไม่เหมือนเมื่อสามสิบปีที่แล้วที่ของไทยเนี่ยโอ้ยเรื่องของคุณภาพนี่มีแต่ใช่ไหมฮะทุกคนก็ให้การยอมรับ
ครับ
เดี๋ยวนี้เนี่ยต้องยอมรับว่าประเทศผู้ส่งออกเนี่ยหลายๆประเทศเนี่ยก็ได้พัฒนาปรับปรุงพันธุ์ข้าว เอ่อที่ดีมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับเรียกว่ามาเคียงบ่าเคียงไหล่กับเรา เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อเรื่องของเอ่อคุณภาพเนี่ยไม่ได้เป็นประเด็นใหญ่ละ
อืม
นะครับเพราะเนื่องจากพอมันใกล้เคียงกันมากเนี่ย ราคา เป็นเรื่องที่สำคัญละ
ครับ
นะฮะครับ
อ่าตรงนี้สำคัญมากกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยตลาดเดิมเราก็ยังเก็บเอาไว้อยู่แสดงว่าปัจจัยหลักๆนะครับผมอันนี้ผมผมผมพูดเองนะฮะคุณชูเกียรตินะหนึ่งคืออินเดียสองคือเวียดนามเวียดนามเดี๋ยวของเขาจะออกมาประมาณเดือน มีนาใช่ไหมฮะมีนาเมษาประมาณนี้
ใช่ครับ
กับช่วงนั้นเนี่ยเอ่อราคาข้าวมันจะเป็นยังไงต่อคุณชูเกียรติ
มันมีมีโอกาสที่จะปรับลดลงมาได้
ปรับลดลงมาได้อืม
ถ้าถ้าสมมุติว่า เวียดนามเนี่ยปรับลดราคาลงมาเนี่ยค่อนข้างมาก
ซึ่งน่าจะทำแหละ
ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นได้นะครับ แต่ว่าผมผมในปีนี้เนี่ยผมเข้าใจว่าการปรับลดของเวียดนามเนี่ยอาจจะไม่มากเท่าไหร่
ฮะ ครับ
เพราะเนื่องจากอินเดียยังแบนอยู่
อ๋อ
นะฮะถ้าเป็นปีปกติเนี่ยโอ้โหตอนนี้ลดควบภาพเร็ว
เพราะมันจะมีออกมาตั้งหลายล้านนะของอินเดียเขาอืม
ใช่ครับ อ่าบางบางบางทีเนี่ยอาทิตย์หนึ่งลงมาทีห้าสิบเหรียญเลยก็มี
โอ้โหครับครับครับ
แต่แต่ผมไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นในปีนี้นะครับอาจจะมีการปรับลดลงมาบ้าง
ครับ
แต่อาจจะไม่ได้มากมายเท่าไหร่นักนะฮะคือต้องเรียนว่าถ้าตราบใดอินเดียยังแบนอยู่เนี่ยผมว่าเรายังโอเคนะ
อืม
นะครับในเรื่องของของการส่งออกข้าวเพราะอย่าลืมว่าไอ้ตัวข้าวขาวของเราเนี่ยเป็นเป็นเอ่อเรียกว่าชนิดหลักเลยในการส่งออกนะครับเอ่อปีนี้น่าจะอยู่ประมาณสักสี่ล้านห้าแสนตัน
ครับ อืม
จากแปดล้านแปดเนี่ยสี่ล้านห้าเนี่ยเป็นเป็นเป็นเรื่องของ ตัวข้าวขาวนะครับ รองมาก็จะเป็นเรื่องของไอ้ตัวข้าวหอมมะลิแล้วก็
ฮะ
ข้าวนึ่งอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าหลักๆก็คือ เป็นข้าวขาว ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ
ครับ
ครับ
ข้าวขาวห้าเปอร์เซ็นต์ตลาดเดียวกับอินเดียป่ะฮะ
ตลาดเดียวกัน
อ๋อ
ตลาดเดียวกันกับเวียดนาม
เวียดนามด้วยโอ้โห
นะครับ ใช่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่ออย่างที่ผมเรียนไงพอเอ่อช่วงนี้ก็เรายังโอเคอยู่เพราะว่าอินเดียไม่ส่งออกข้าวขาว
ครับ
แต่เขายังส่งข้าวนึ่งนะฮะข้าวนึ่งยังส่งออกได้นะครับข้าวมัสมาสีก็ยังส่งออกได้แบนเฉพาะข้าวขาวอย่างเดียวเพราะข้าวขาวเนี่ยเป็นเป็นชนิดข้าวที่ผมว่าผู้บริโภคเนี่ยใช้มากที่สุด
ฮะฮะ อื ม ครับ
นะฮะครับ
ทำสารพัดข้าวได้อืม
ว่า ใช่ครับใช่ใช่
นะฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวช่วงกลางปีมันต้องมีอะไรแข่งขันกันอีกเนี่ยเราเราจะเตรียมแผนไว้ยังชูเกียรติตั้งสมมติฐานไว้ยังไงบ้างฮะ
คือจริงๆแล้วปีนี้เนี่ยเราก็ค่อนข้าง conservative นะครับ เราก็ตั้งว่าปีนี้เราอาจจะส่งออกลดลงนะครับตั้งไว้แค่
อ่ะครับครับ
เจ็ดจุดห้า เอง
เจ็ดจุดห้าล้านนะฮะอืม
ใช่ครับจากจากปีที่ผ่านมาเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณ แปดจุดแปด
ครับ
ครับแต่ตัวเลขยังไม่แน่นอนเลยนะครับ
ฮะไม่เป็นไรฮะตั้งคร่าวๆไว้ <laughs> จะรู้กันแล้วถ้าเกิดว่าเอ่อเจ็ดจุดห้าปุ๊บถ้าเป็นไปได้แล้วเกิดมีปัญหาในตลาดโลกอย่างเช่นว่าปริมาณของมันขาดแคลนปุ๊บเนี่ยเราก็จะเพิ่มได้ถูกไหมฮะ
แต่ว่า ถูกต้องครับอันนี้ก็อย่างที่ผมเรียนว่ามันต้องดูเป็นไตรมาสไตรมาสไป
อืม อืมอืมครับ
นะครับอย่างอย่างไตรมาสแรกเนี่ยอย่างที่ผมเรียนไปว่า ดูแล้วมันยังคงไม่ค่อยมีปัญหาอะไรเท่าไหร่
ฮะ
นะครับอ่าแต่ว่าไตรมาสที่สอง สาม สี่เนี่ยก็คงต้องดูว่ามันมีเหตุการณ์อะไรที่เปลี่ยนแปลง เอ่อเอลเอลนีโญจะรุนแรงขึ้นมาอีกไหมในประเทศเอ่อนะครับเอ่อผู้ซื้อทั้งหลายเนี่ย
ครับ
จะต้องซื้อมากขึ้นไหมแต่ว่าอย่างที่วันนี้ที่เราดูเนี่ย ปีที่แล้วเนี่ย อินโดนีเซียเนี่ย import ไปประมาณสี่ล้านตัน
อืม
นะครับ เราก็เชื่อว่าปีนี้คงคงซื้อไม่ถึงหรอก
ครับ
อย่างมากก็ครึ่งหนึ่งอาจจะสักสองล้าน
ครึ่งหนึ่งอืม
อะไรเงี้ยนะฮะเพราะฉะนั้นไอ้จำนวนที่ลดหลั่นลงไปเนี่ย ส่วนหนึ่งมันก็จะต้องมีผลกระทบกับเรื่องของการส่งออกข้าวของไทยด้วย
ฮะ
นะครับแล้วก็การแข่งขันเนี่ยก็อาจจะสูงขึ้นนะครับถ้าเรื่องของเวียดนามเรื่องของอะไรเนี่ยเริ่มมีข้าวใหม่ออกมาอะไรเงี้ย
ครับ
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราเราคาดคะเน ว่าทำไมเราถึงปรับตัวเลขเนี่ยลดลงมา
อืม
เหลือแค่ เจ็ดจุดห้า นะครับแล้วก็อีกประการหนึ่งที่เราปรับตรงนี้เนี่ยเพราะเราดูว่า ไม่แน่ใจว่าครึ่งปีหลังเนี่ยอินเดียจะกลับมาส่งออกไหม
เราตอบไม่ได้
เราตอบไม่ได้นะครับตอน
เราตอบไม่ได้เลยอืม
เพราะว่าเป็นเป็นเรื่องของนโยบายของเขาเนี่ย
ครับ
หรืออาจจะเอ่อ เอ่อแบนไม่ไม่แบนแต่ว่าอาจจะเก็บภาษีแต่แค่เก็บเก็บภาษีเนี่ย
โอ้โห
ราคาราคามันก็จะต่างกันเยอะแล้วเพราะว่าข้าวอินเดียมันจะถูกกว่าข้าวไทยเนี่ยประมาณร้อยเหรียญนะฮะ
ครับ อืม อืม
ซึ่งซึ่งตรงนั้นเนี่ยมันก็จะทำให้เราเนี่ย สูญเสียไอ้ market share ที่เราเคยมีในปีที่แล้วเนี่ยกลับคืนไปให้กับเขา
ครับ
นะฮะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เป็นไปได้นะครับ และอีกสิ่งที่เรา
ตลาดจีนแหละฮะ คุณชูเกียรติ
อะไรนะครับ
ตลาดจีนตลาดจีนผมลืมถามเลย
ตลาดจีนเนี่ยไม่ไม่เท่าไหร่เลยนะครับ
เลยฮะอ๋อ
เนี่ยจีนเนี่ยซื้อน้อยมากจากปกติจีนเนี่ยปีหนึ่งเนี่ยนำเข้าประมาณ
ครับ
ห้าถึงหก ล้านตัน แต่ในปีที่แล้วเนี่ยจีนนำเข้าประมาณสักสองล้านเอง
อืม อืม
นะครับผมเข้าใจว่าสต็อกในจีนเนี่ยยังยัง
ของเขาพอป่ะหรือเก็บไว้เยอะ
ยังพอ ฮะยังเก็บไว้เยอะ นะครับ
อ๋อ
อ่าไอ้ที่ซื้อก็คือซื้อพวกเรื่องของข้าวหอมข้าวอะไรต่างๆไม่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 ซื้อข้าวขาวอะไรเท่าไหร่
ฮะ
นะครับแล้วก็อาจจะซื้อพวกไตข้าว จากอินเดีย
ครับครับ
นะครับเอ่อเพื่อเอาไป ทำเรื่องของอาหารสัตว์มากกว่า
ครับ
นะฮะอะไรประมาณนั้นเพราะว่า ไตข้าวอินเดียก่อนที่จะแบนเนี่ยถูกมากนะครับตันแค่สองร้อยกว่าเหรียญอะไรเงี้ย ผมโอ้โหเอจีนี่ซื้อไปเยอะเลยหลายล้านเลย
ครับ
นะครับว่า ปีที่ผ่านมาพออินเดียเริ่มแบนเรื่องของทั้งไตข้าวขาวแล้วก็ต้นข้าวขาวเนี่ย ก็ทำให้จีนก็ก็นำเข้าลดลง นะครับ
อืม
แต่แต่ก็ยังดูว่าจีนปีนี้เองก็ไม่น่าจะเป็น big player นะครับก็ก็ยังน่าจะยังยังเอ่อ นำเข้าไม่มากเหมือนในอดีต
ครับ
นะฮะอันนี้คือสิ่งที่เราคาดคะเนไว้ เพราะฉะนั้นเนี่ยปีนี้ตลาดอาจจะหดตัวลงไปนิดนึง
อืม
นะครับฮะ
ครับอ่ะติดตาม
ก็ต้องดูเวียดดูอย่างเช่นฟิลิปปินส์ด้วยว่าเออเป็นยังไงบ้างนะฮะนโยบายของเขาเป็นไงอะไรเงี้ย
ครับครับได้ครับเอาละครับเดี๋ยวสักสามเดือนหน้ามาคุยกันใหม่นะฮะ
ได้ครับยินดีเลยครับ
ครับวันนี้รบกวนแค่นี้ครับคุณชูเกียรติครับขอบพระคุณนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณชูเกียรติโอภาสวงศ์นะครับนายกกิตติมศักดิ์สมาคมผู้ส่งออกข้าวไทยนี่แหละครับพอฟังผู้ส่งออกแล้วจะได้เห็นว่าทิศทางข้าวเราเนี่ยมัน ก็มีคู่แข่งอยู่หนักๆเนี่ยนะฮะก็คือเวียดนามกับ อินเดียนี่ยังดีนะครับที่สถานการณ์ในเมียนมาหรือในพม่าเนี่ยเขายังมีปัญหาเรื่องการสงคราม ความไม่สงบภายในเขาอยู่นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเขาสงบเมื่อไหร่เนี่ยเขาจะเป็นประเทศที่ผลิตข้าวได้ติดอันดับ หนึ่งในสามของโลกนะครับเอางี้ดีกว่ามันจะเป็นการ เป็นเป็นการต่อสู้กันที่ห้ำหั่นกันอย่าง อำมหิตพอสมควรทีเดียวนะครับเอาละครับนี่เป็นช่วงเจาะเศรษฐกิจเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าจะเป็นช่วงแหล่งทุนวันนี้เรื่องของธนาคารเงาจีน ธนาคารเงาจีนยักษ์ใหญ่ล้มละลายนะครับหลังจากที่มีหนี้ สูงถึง สี่แสนหกหมื่น ล้านหยวนด้วยกันเกิดอะไรขึ้นนะครับเดี๋ยวพูดคุยกับคุณธัญลักษณ์วัชรชัยสุรพลรองกรรมการผู้จัดการบริษัทศูนย์วิจัยกสิกรไทยจำกัดในช่วงแหล่งทุนนะครับส่วนคำถามวันนี้ ถามคุณผู้ฟังว่า เงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ Kids Now ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ทางการเงินของธนาคารออมสินที่ ต้องการส่งเสริมการออมให้กับเยาวชนเนี่ยนะครับการเปิดบัญชีต้องเปิดขั้นต่ำจำนวนหนึ่งร้อยบาทแล้วก็จะได้รับดอกเบี้ยในอัตราหน่วยละในอัตราร้อยละ ศูนย์จุดหกศูนย์ ต่อปีนะครับคำถามคือผู้ฝาก จะต้องเป็นบุคคลธรรมดาที่มีอายุเท่าไหร่นะครับส่งคำตอบมานะครับ Facebook Live ก็ได้หรือว่าจะเป็นทาง YouTube ก็ได้นะครับพิมพ์คำว่าเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเดี๋ยวเราพักกันตรงนี้นะครับสักครู่ครับ